สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องลบเลขอันของอาจารย์ดุยพลันค่ะแล้วก็แนวทางตารางชุดแอดอนันตชินเนาะค่ะ3โตแตกงวดที่ผ่านมาอาจารย์นอตตี้เชฟต้นแม่แจ็คกี้แล้วก็แนวทางอาจารย์มะยมแดงเนาะค่ะพี่น้องคะก่อนสิไปรับชมรับฟังข้อมูลฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ให้ผู้อื่นเห็นนำเนาะค่ะพี่น้องคะเฮาสิได้มีโชคหมู่ร่วมกันเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาไปฟ้าวไปเบิ่งข้อมูลกันเนาะค่ะพี่น้องเหลืออีกมื้อเดียวเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องคะก็สิรู้แล้วว่าเลขสิออกหยังเนาะค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮาไปเบิ่งข้อมูลกันค่ะพี่น้องเว้าแล้วก็ไปค่ะพี่น้องคะ เฮามาประเดิมแนวทางแรกของอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่0เม็ดเดียวแขนแขน0110ชุดเต็ม 01 05 15 45 06 08 015 016 014เนาะค่ะพี่น้องคะมาต่อกันที่เพจมะยมแดงเนาะค่ะพี่น้องฟันที่3เข้าที่37งวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้อง1เมษาฟันที่9 91 92 93เน้นๆ95 3ตัวเม็ดเดียวแขนแขน495เนาะค่ะพี่น้องแนวทางซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องคะไปจวดกันยาวๆกันที่เน้นล่างของอาจารย์เตาค่ะพี่น้อง ล่างฟันที่5เนาะค่ะ50 51 59เน้นๆเม็ดเดียว59กันล็อกที่72น่ากลัวเนาะค่ะพี่น้องเป็นเลขกระแสมาแรงเนาะค่ะพี่น้องตามต่อกันที่เชฟต้นเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งหวยออมสินเพิ่นก่อนรูด2รอง0 26 29 25 28 03 07 01 05 126 129 125 128กัน15และ17เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าที่ธกสเนาะค่ะพี่น้องคะไปต่อกันยาวๆรัฐบาลไทยเพิ่นค่ะรูด2รอง8ค่ะ27 26 21 25 85 87 82 83 427 426 421 425กัน57และ51ตามต่อกันที่แนวทางของแม่แจ็คกี้เนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางของแม่แจ็คกี้งวดที่ผ่านมากันหลุดเนาะค่ะงวดนี้ไปต่อกันที่ออมสินของเพิ่นค่ะพี่น้องคะรูด4รองที่7 41 42 43 46 71 72 74 78 741 842 143 146ค่ะกันที่70เม็ดเดียวค่ะสำหรับข้อมูลออมสินเนาะค่ะตามต่อกันที่รัฐบาลไทยค่ะพี่น้องรูด4รอง5 40 41 42 47 50 51 52 54กันที่48 3ตัว740 341 942 847เนาะค่ะข้อมูลแนวทางแม่แจ็กกี้กะงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะงวดก่อนหน้าเพิ่นจังเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะทุกอาจารย์ทุกสำนักมีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะมักกะตามขัดใจปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะมักสำนักใดตามสำนักนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เอามาต่อกันที่อาจารย์สมหมายเนาะค่ะ งวดประจำวันที่1เดือน4 66เน้น47 48 49กัน57 58 59 147 248 349วิ่งรูดที่4และ5ตามต่อกันที่เน้นของเพิ่นค่ะพี่น้องฟันที่4 47 48 49เนาะค่ะขอให้ทุกคนโชคดีเนาะค่ะพี่น้องคะขอบคุณข้อมูลของอาจารย์สมหมายค่ะพี่น้องคะ เอามาตามต่อกันที่ชุดนี้อันของอาจารย์ดุยเนาะค่ะ091 092 9192เน้นๆที่91เนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็อีกเม็ดหนึ่ง09เน้นๆบนค่ะพี่น้องคะตามต่อกันที่ชุดล่างอย่างเดียวเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง0770 08 03เน้นๆ70และ08เนาะค่ะ03ก็คือชุดร่องเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางข้อมูลล่างของอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะชุดเต็มเพิ่นอันไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ ตามต่อกันที่แนวทางของแอดมรกตค่ะ261 271เน้นๆที่261 6171เน้นๆค่ะวิ่งรูดที่2เนาะค่ะไปต่อที่กัปตันใหญ่เนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางบนเพิ่นค่ะ381 382 81 82ล่าง95 93และ53เนาะค่ะพี่น้อง1เมษายน2566เฮามาปิดท้ายคลิปนี้กับแนวทางพระอาจารย์อนันตชินเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาก็บ่ต้องเว้าหลายเนาะค่ะเป็นตารางเดินดีเนาะค่ะพี่น้องคะงวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้อง875619พี่น้องตัดเลน3ตัวและ2ตัวจับวินกันเลยค่ะพี่น้องคะถ้าผู้ใดสนอกสนใจเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังสร้างหอระฆังเนาะค่ะ829 200 0620เนาะค่ะที่บีบัญชีบุญส่งพันดงเนาะค่ะพี่น้องคะร่วมสร้างบุญน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้ทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางก็จบแล้ว เบิ่งจบกะส่งการบ้านหรือดึงลอตเตอรี่กัน แยกย้ายกันทำงานเนาะค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ